Bitcoin กำลังจะเข้าสู่จุดลึกสุด นักวิเคราะห์เตือนราคายังลงได้อีก อย่าเพิ่งกระพริบตา สวัสดีครับ สรุปข่าวคริปโตวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ตลาดคริปโตตอนนี้บอกเลยว่าเหมือนเรือฝ่าพายุ Bitcoin ดิ่งลงกว่า 30%จากจุดสูงสุด ส่วน Ethereum ร่วงหนักกว่า 40%จุดชนวนทั้งหมดมาจากความกังวลว่าเฟดอาจขึ้นดอกเบี้ยเพิ่ม ซึ่งอาจฉุดเศรษฐกิจชะลอตัวลง ความเสี่ยงทั้งหมดกำลังบีบตลาดทำให้นักลงทุนต้องจับตาทุกการเคลื่อนไหว และประเมินพอร์ตกันแบบลมหายใจรดต้นคอ นักวิเคราะห์กำลังพยายามหาว่าจุดต่ำสุดหรือว่า bottom ของรอบนี้อยู่ตรงไหน อังเดร ดรากอช จาก Bitwise ชี้ว่าโซนอันตรายอยู่ระหว่าง 84,000 ดอลลาร์ หรือต้นทุนของ BlackRock และ 73,000 ดอลลาร์ หรือต้นทุนของ MicroStrategy ดรากอชพูดชัดเจนว่า Max Pain จะเกิดขึ้นเมื่อราคาชนจุดต้นทุนของ BlackRock หรือ MicroStrategy แปลตรงๆ คือ ถ้าทะลุโซนนี้ลงไป นักเล่นใหญ่เจ็บทั้งกระดาน แต่ก็ยังมีเสียงมุมมองบวก แมตต์ โฮแกน จาก Bitwise มองว่าคุณค่าพื้นฐานของ Bitcoin ไม่ได้หายไปไหน เพราะ Bitcoin ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่รักษาความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องพึ่งอำนาจส่วนกลาง ตอนนี้ Bitcoin อยู่ในโซนกดดัน และตลาดกำลังรอผลลัพธ์จากนโยบายดอกเบี้ยเฟด นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ การเปลี่ยนเทรนด์อาจเกิดขึ้นได้ทุกวินาที ถ้าชอบข่าวคริปโตแบบนี้กดไลค์ก็ติดตามไว้เลยครับ